กล้วยนะคะมาด้วยสภาพขนเป็นสังกะตัง ปัญหาของน้องก็คือพอเป็นสังกะตังแล้วมันก็จะเป็นแผลอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงหลัง เป็นจุดๆไป เดี๋ยวยังไงพี่ช่างจะจัดการโกนขนให้สั้นหน่อย แล้วก็ อาบน้ำด้วยน้ำยาแชมพูสมุนไพรที่ช่วยดูแลเรื่องผิวหนังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ยาให้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง มาสภาพที่มีเห็บหมัดด้วยนะคะ พี่ช่างก็จะใช้แชมพูสูตรสมุนไพรช่วย ดูแลป้องกันเกี่ยวกับเห็บหมัดนะคะ แต่ว่าการอาบครั้งแรกเนี่ยพี่ช่างจะ ใช้ตัวยาแช่ด้วยนะคะ ตัวยาแช่ให้มีเขาเรียกว่าให้กำจัดเห็บที่ตัวออกให้หมดก่อนเป็นทั้งเห็บทั้งหมัดเลยนะ นั่นแหละ แล้วก็จะใช้แชมพูสมุนไพรช่วยดูแลผิวหนังเห็นไหมพอน้องมีเห็บหมัดมันก็จะมีแผลแบบนี้เพราะว่าน้องคันแล้วก็เกาอีกอย่างหนึ่งที่เกิดแผลอย่างนี้ก็เพราะว่าเกิดสังขตังมาโหมนะคะ นี่เห็นไหมเห็บจะเป็นตุ่มๆเนี่ย ดำๆนี่คือใช่เห็บหมัดหมดเลยนะเดี๋ยวมาดูกันนี่น้องเฉาก๊วยนะคะพอดีมีเห็บหมัด น้องนานๆมาทีนะคะพี่ช่างก็จะใช้ น้ำยาแช่เห็บ ช่วยราดกำจัดเห็บหมัดให้ได้ให้ด้วยนะคะแต่หากว่า ลูกค้าคนไหนที่มาร้านประจำแล้วมีเห็บประมาณนี้นะคะคำว่าประจำหมายถึงว่ามาร้านประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือว่า10วันครั้งส่วนใหญ่พี่ช่างจะไม่ใช้น้ำยาแช่เห็บหมัดกับลูกค้านะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการใช้ น้ำยาแช่นี่เอาก็บอกตรงๆเนาะมันเป็นสารเคมีแต่ว่าถึงจะมีทะเบียนถึงขึ้นทะเบียนถูกต้องแต่ว่าการใช้ มันก็จะต้องใช้อย่างระมัดระวังการใช้ราดประจำ บ่อยๆถ้าไม่มีเห็บหมัดมันก็มีผลกับน้องเนาะแต่ว่าถ้ามีเห็บหมัดเยอะๆเราก็ควรใช้เนาะเพราะว่ามันจะได้หายแล้วก็ช่วยให้น้องไม่มีเห็บหมัดด้วย แต่อีกอย่างหนึ่งที่พี่ช่างจะแนะนำก็คือว่าหากว่าเราอาบน้ำเองหรือใช้ประจำนะพี่ช่างการันตีเลยว่าถ้าใช้แชมพูสูตรสมุนไพรของพี่ช่างใช้ต่อเนื่อง เห็บหมัดจะหายไปแน่นอนแล้วเราแทบจะไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆกับน้องเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยากินยาฉีดยาหยอดอะไรเงี้ยถ้าใช้ประจำก็คือเราสามารถการันตีว่า จะไม่มีเห็บหมัดได้มาขึ้นน้องอีกเลยนะคะเพราะว่าแชมพูสมุนไพรของเรามีสรรพคุณในการป้องกันเห็บหมัดมีตัวสมุนไพรที่ ช่วยไล่แมลงว่าง่ายๆก็พวกเห็บหมัดไรอะไรพวกนี้นะคะนอกจากนั้นยังช่วยกระตุ้นการเกิดของเส้นขนแล้วก็ช่วยดูแลรักษาผิวหนังที่มันเป็นแดงๆผื่นคันแล้วก็อักเสบแบบนี้ได้นะคะ ใครสนใจแชมพูก็ทักสอบถามกันได้นะคะที่เบอร์ร้านเบอร์เพจหรือว่า ทักไลน์ทักแชทมาก็ได้นะคะอันนี้คือหมัดเนาะเห็นไหมดำๆอันนี้ก็คือราดน้ำยาไปแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเอาไปเป่าให้แห้งนะคะ แล้วนะคะน้องเฉาก๊วยมาอาบน้ำตัดขนสั้นกำจัดเห็บหมัด อันนี้คือร่องรอยที่โดนเห็บหมัดกัด แล้วก็เป็นสังกะตังหมักหมมนะคะ มันก็จะเป็นแผลที่บริเวณที่เป็นจุดสังกะตังแน่น ๆ แล้วก็ที่เห็บหมัดกัดเยอะๆนะคะ อันนี้เอาออกให้หมดแล้ว เห็บหมัดก็ออกให้เกือบหมด 100%แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ให้เจ้าของกลับไปดูแลต่ออีกครั้งนะ